ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังและน้องๆที่น่ารักค่ะ นิทานกฎแห่งกรรมกลับมาพบกับท่านผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยค่ะน้องๆคะ กฎแห่งกรรมนะคะก็คือเวรกรรมที่ผู้ได้ทำไว้ แล้วก็ผู้ที่ได้ก่อเอาไว้ ตัวเขาเองนะคะก็จะทราบดีนะคะว่า ผลกรรมนั้น จะต้อง ตอบสนองคืนกลับมาหาเขาอย่างแน่นอน เมื่อเขาประสบกับผลกรรมด้วยตัวของเขาเอง นั่นถึงจะเป็นสิ่งที่การันตีได้ดีทีเดียวนะคะ ค่ะและเฉพาะผู้คนนะคะที่เขาได้เคยก่อกรรมทำเข็ญเอาไว้ เพราะไม่รู้ว่าวันไหน จะเกิดเรื่องราว ที่ร้ายๆขึ้นกับตัวเขาเอง แล้วก็เรื่องพวกนี้นะคะก็มีหลายคน อาจจะไม่เชื่อ หรือว่าอาจจะดูว่าเป็นสิ่งที่งมงายนะคะ บางคนอาจจะคิดว่า ผลกรรมนั้นมันเป็นเรื่องบังเอิญ หรือว่าอาจจะเกิดขึ้น จากอะไรก็ล้วนแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ หลายเรื่องราวที่เราได้รับฟังกันไปทุกๆวันนะคะก็พอจะเป็นที่ยืนยันได้นะคะว่าผลกรรมนั้น จะต้องตอบสนองคืนกลับมาหาเราอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ค่ะและผลกรรมนะคะก็อาจจะมีทั้งกรรมชั่ว แล้วก็กรรมดี ส่วนผู้ที่ทำกรรมชั่วเอาไว้นะคะ ผลตอบแทน ก็น่ากลัว ส่วนคนที่ ทำในกรรมดี ผลตอบแทนกลับคืนมาหาเขา ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นใจทีเดียวนะคะกับ บุญกุศลที่เขาเหล่านั้นได้สร้างเอาไว้ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวดีๆอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะซึ่ง ได้ถ่ายทอดเอาไว้นะคะจาก พระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งนะคะ ที่ท่านได้บันทึกเรื่องราวนี้ไว้นะคะให้เราได้รับฟังกัน เพราะว่าเรื่องนั้นนะคะ ท่านยืนยันว่า ท่านประสบมากับตัวของท่านเองเลยทีเดียวค่ะ ค่ะและผลแห่งกรรมดี ที่พระภิกษุสงฆ์รูปนี้นะคะท่านได้เล่าให้เราฟังนั้น ก็คือผลแห่ง มหาสังฆทาน ที่มีผู้ได้ทำเอาไว้ ไปฟังเรื่องราวของท่านกันนะคะ เมื่อประมาณ60กว่าปีมาแล้ว อาตมายังเป็นพระภิกษุหนุ่ม แล้วก็ได้ออกธุดงค์เป็นครั้งแรก พระอุปัชฌาย์ก็ได้บอกว่าการออกธุดงค์ ก็คือการฝึกกาย ฝึกจิตให้มีความกล้า แล้วก็เชื่อในบุญในกรรม เชื่อในพระพุทธคุณ สามารถฟันฝ่าอุปสรรคทั้งปวงไปได้ และแม้หากว่าพลาดพลั้ง ถึงกับต้องมรณภาพ ในระหว่างธุดงค์ ก็พึงหวังได้ ว่าจะไม่ไปในอบายภูมิเป็นแน่แท้ แต่ธุดงควัตร13 ข้อ ก็จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด อย่าละเมิด ตอนนั้น พระธุดงค์หน้าใหม่ ก็มักจะใช้เส้นทาง ไปในดงพระศรีมหาโพธิ์ ที่จังหวัดปราจีนบุรี นั่นก็เป็นเพราะว่า สถานที่นั้นเป็นป่าที่ไม่ทึบมากนัก พอที่จะหาทางออกแล้วก็หาทางบิณฑบาตได้ไม่ยากนัก ตอนที่อาตมาธุดงค์เดี่ยวไปนั้น อาตมาก็ได้เกิดหลงไปในทางป่าทึบ วนไปเวียนมาอยู่ถึง5 วันเต็ม พอถึงเช้าวันที่6อาตมาจึงได้เดินโซซัดโซเซเข้าไปพบกระท่อมกลางป่าอยู่หลังหนึ่ง จากนั้น ก็จึงแวะเข้าไปขอน้ำดื่ม ก็ได้มีโยมผู้หญิงเจ้าของบ้าน มีชื่อว่านางพวง นางพวงเป็นภรรยาของนายแดน ที่เป็นพลานล่าสัตว์ป่า แล้วก็หาของป่าไปขาย ให้กับร้านเจ้ากรมเป๋อ วัดสามปลื้มในกรุงเทพ ตอนนั้น ออกไปดักสัตว์ จะกลับมาก็ตอนเพลโยมพวง เห็นลักษณะของอาตมาแล้ว ก็รู้ว่า ไม่ได้ฉันภัตตาหารมาหลายวันแล้ว เพราะว่าอาตมาได้เดินเซไปเซมา ลมออกหู กระเพาะอาหารเกร็ง ตาลาย กะว่าพอได้ฉันน้ำแล้วก็จะกรอกใส่กระติกน้ำให้เต็ม แล้วก็พร้อมที่จะธุดงค์ต่อไป เสียงของโยมพวง ก็ได้กล่าวนิมนต์ด้วยจิตศรัทธาดังขึ้นมาว่า ท่านเจ้าคะ โยมดูลักษณะแล้ว ท่านไม่ได้ฉันภัตตาหารมาหลายวัน นิมนต์รับภัตตาหารตามมีตามเกิดด้วยเถิดเจ้าค่ะ อาตมาจะไม่ทำความเดือดร้อนให้กับโยมกับสามีหรือไง การให้ทานแก่ผู้ใด สมเด็จพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า การให้ทานที่สมบูรณ์ ก็คือการให้ทานแล้ว ไม่เป็นการเดือดร้อน ทั้งแก่ตนเองและครอบครัว นั่นจึงถือว่าเป็นทานอันบริสุทธิ์ ทั้งแก่ผู้ให้ และผู้รับ อาตมาได้กล่าวกับโยมพวงไปเช่นนั้น ไม่เดือดร้อนเจ้าค่ะ เพราะการให้ทานแก่ผู้ที่ต้องการทานนั้นอย่างแท้จริง เป็นมหาสังฆทาน หากท่านไม่รับภัตตาหารมื้อนี้ คงไปไม่ถึงจุดหมายแน่ อาตมายังจำได้ถึงทุกวันนี้ ข้าวสวยที่มีสีมอมอ1ชาม ต้มยำ หัวปลาช่อนแห้ง1ถ้วย เนื้อเค็ม ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อสัตว์ป่าหรือไม่ สิ่งนั้น ได้ทำให้อาตมามีเรี่ยวแรงที่จะเดินทางต่อไป และก่อนที่จะออกเดินทาง อาตมาได้กล่าวกับโยมพวงว่า แม้อาตมา จะบวชได้เพียง3 พรรษาเท่านั้น แต่ก็ได้เพียรพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ตลอดเวลา ด้วยอำนาจแห่งศีล ที่ได้ภาคเพียรรักษาให้บริสุทธิ์ ด้วยอำนาจแห่งทานบารมี ที่โยมพวงได้ถวาย ด้วยจิตอันเป็นกุศล ขอทาน อันเป็นการต่อชีวิตของอาตมา ให้ไปถึงพระศรีมหาโพธิ์ ในครั้งนี้ จงสำเร็จแก่โยม ในสิ่งอันเป็นที่พึงปรารถนา ทุกประการ ระหว่างที่อาตมาเดินออกจากกระท่อมของโยมพวง ก็ได้สวนกับโยมผู้ชายที่มีปืนแก๊ปคล้องไว้ที่ไหล่ซ้าย ย่ามใบใหญ่ คล้องไว้ที่บ่าขวา ท่าทางรีบร้อน คาดว่าคงเป็นสามีของโยมพวงเป็นแน่ นึกเป็นห่วงโยมพวง ที่เมื่อสามีกลับไปบ้าน พบว่าอาหารที่เตรียมไว้ให้กิน ได้ถวายพระธุดงค์ไปแล้ว คงจะเอะอะเอตโรกับโยมพวง หรือหากเป็นคนอารมณ์ร้อน ก็คงจะลงไม้ลงมือกับโยมพวงเป็นแน่ อาตมาคิดว่า พรานที่ดักสัตว์ล่าสัตว์เป็นอาหาร มาเป็นสินค้า ก็คงจะมีจิตใจโหดเหี้ยมเอาแต่ได้ ไม่เห็นแก่บุญทาน นี่อาตมา ได้สร้างกรรมให้โยมพวงเสียแล้วหรือนี่ คิดมาถึงตอนนี้ก็ใจคอไม่ดีนัก นึกแต่ว่า อาหารที่เราฉันมื้อนี้ เปรียบเหมือน กินก้อนถ่านแดงๆเข้าไป ดังที่สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงตรัสไว้ ขณะที่อาตมากำลังคิดวิตก ทันใด ก็มีร่างของชายผู้เป็นพรานที่เดินสวนทางกับอาตมา ในตอนที่เดินออกจากบ้านของโยมพวง ได้โผล่ออกมาดักหน้า อาตมาชะงักเท้าที่กำลังจะก้าวเดินต่อไป เตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้น พระคุณเจ้า กระผมชื่อแดน เป็นสามีของนางพวง ที่เพิ่งถวายภัตตาหารแก่พระคุณเจ้าไปเมื่อครู่ใหญ่นี้ กระผมได้ฟังจากปากแม่พวงแล้วเห็นว่า หากไม่รีบตามพระคุณเจ้า เพื่อจะมานำทางให้พ้นจากดงนี้เพื่อไปยังพระศรีมหาโพธิ์ พระคุณเจ้าอาจจะหลงทางจนอดอาหารมรณภาพเป็นแน่แท้ โยมแดน ดูท่าว่าเป็นคนมีการศึกษา ทำไมจึงมาอยู่ในป่าเช่นนี้เล่า อาตมาได้ถามโยมแดนไปเช่นนั้น กระผม เคยรับราชการมาก่อน แต่เบื่อระบบเส้นสายการแข่งแย่งแข่งดี จึงลาออกมาใช้ชีวิตในป่า โดยได้พาแม่พวงภรรยาของผมมาด้วย แม้ว่าเราจะยากจน แต่เราก็มีจิตศรัทธาในทาน พระธุดงค์ หรือว่าคนหลงทางมา กระผมกับภรรยาก็จะช่วยเหลือเสมอ ขอพระคุณเจ้า ตามกระผมมาเถิดครับ นายแดน ได้พาอาตมาพ้นจากดงทึบ มาจนถึงเส้นทางไปนมัสการพระศรีมหาโพธิ์ เมื่ออาตมาได้นมัสการพระศรีมหาโพธิ์สำเร็จดังประสงค์แล้ว จึงธุดงค์กลับวัด แล้วก็เล่าเรื่องให้ท่านพระอุปัชฌาย์ฟัง เมื่อท่านได้ฟังแล้วก็บอกว่า อย่างนี้ เรียกว่ามหาทาน เพราะเธออดอาหารกำลังจะมรณภาพ หากไม่ได้รับอาหาร แม้ว่าเธอจะเป็นพระบวชใหม่ก็เถิด กุศลนี้แรงนัก จากนั้น พระอุปัชฌาย์ ก็ได้เล่าเรื่องเมื่อครั้งพุทธกาลให้อาตมาฟังว่า ในครั้งพุทธกาล ยังมีนายกากวลิยะกับภรรยา นายกากวริยะเป็นคนไม่มีการศึกษา จึงต้องรับจ้างเขาทุกอย่างเพื่อที่จะนำเงินมาเลี้ยงครอบครัว แม้ไม่มีลูก ก็ยากจนแทบจะอดมื้อกินมื้อ เรื่องทำบุญทำทานแล้วไม่ต้องพูดถึง วันนั้นพอมีเงินเหลืออยู่บ้าง ภรรยานายกากวริยะ จึงทำข้าวยาคูคนยาก ก็คือใช้ปลายข้าวต้มกับผักแล้วก็นมเปรี้ยวเพื่อจะกินให้อิ่มหนำสักมื้อ โดยนายกากวริยะ จะกลับมากินอาหารมื้อเที่ยง ก็พอดีพระมหากัสสปะเถระ ได้ออกจากนิโรธฌานสมาบัติ เล็งญาณดูแล้ว ว่าผู้ใดที่พอจะมีวาสนา พอที่จะถวายภัตตาหารมื้อแรก ก็พบภรรยาของนายกากวริยะเข้าพอดี จึงได้ถือบาตรเดินไปที่หน้าบ้าน เมื่อนางเห็นพระมหากัสสปะเถระ ก็เกิดความเลื่อมใส เจริญศรัทธาในจิตว่า อันข้าวยาคูเปรี้ยวนี้ สำหรับคนจนอย่างเรา แม้จะกินได้ยาก แต่หากกินแล้ว ก็ถ่ายเป็นกากเสียเปล่า สู้ถวายให้พระมหากัสสปะเถระ ที่ท่านเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นเลิศด้วยศีล ท่านฉันแล้วก็บำรุงร่างกายให้สามารถได้โปรดสัตว์ให้พ้นอบายได้อีกมากมาย สมควรแล้วที่เราจักถวายแก่พระคุณเจ้าผู้เจริญ แม้ว่านายกากวริยะจะไม่พอใจ หรือว่าจะถูกทุบตี ก็จะขอถวายเป็นสังฆบูชา นายกากวริยะได้กลับมาถึงบ้านด้วยความหิว ภรรยาก็ออกมากราบเท้าแล้วก็เล่าเรื่องการได้ถวายข้าวยาคูเปรี้ยวกับพระมหากัสสปะ หากผู้เป็นสามีจะลงโทษ นางก็ขอยอมรับโทษทุกประการ นายกากวริยะได้ฟังแล้ว ก็เกิดความปิติว่า อันเราสองสามีภรรยาเป็นคนยากจน แต่ได้มีโอกาสถวายภัตตาหารแด่พระอรหันต์ ย่อมเป็นเนื้อนาบุญอันไพศาล แต่น่าเสียดายว่าเรามิได้อนุโมทนา จึงวิ่งลงจากบ้าน ไปยังเชตวันมหาวิหาร ในขณะที่สมเด็จพระบรมศาสดาและพระสงฆ์ทั้งปวง กำลังฉันข้าวยาคูเปรี้ยวอยู่พอดี นายกากวริยะจึงถวายอภิวาท แล้วเปล่งวาจา ข้าแต่สมเด็จพระทศพล และหมู่พระอริยสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระพุทธเจ้า นายกากวริยะ ผู้เป็นสามีแห่งนาง ผู้ถวายข้าวยาคูเปรี้ยวนี้มา ข้าพระพุทธเจ้า ได้ตามมาเพื่อแจ้งให้ทราบว่า ข้าพเจ้า ขออนุโมทนากุศลทานนี้ด้วยความเต็มใจ ครั้นนายกากวริยะกลับบ้านไปแล้ว พระมหากัสสปะได้กราบทูลถามสมเด็จพระสมณโคดม ถึงอานิสงส์ของมหาทานในคราวนี้ ก็ได้ทรงมีพุทธพยากรณ์ว่า สองผัวเมีย จักได้เป็นเศรษฐี ภายในเวลานับจากนี้อีกไม่เกิน7 วัน การก็เป็นจริงทุกประการ แล้วพระอุปัชฌาย์ก็ได้บอกกับอาตมาว่า ท่านไปธุดงค์อีกครั้ง หากจำทางได้ จงไปดู ว่าได้เกิดความเปลี่ยนแปลงอันใด กับสองผัวเมียผู้นั้นบ้าง แล้วก็กลับมาบอกให้ฉันได้รู้ด้วย เวลา ได้ผ่านไป2 ปี น้องๆคะ น้องๆอยากทราบไหมคะว่า หลังจากที่พระภิกษุรูปนี้นะคะท่านได้เดินทางกลับไปดูความเปลี่ยนแปลงของ ผัวเมียคู่นี้ เกิดอะไรขึ้น น้องๆ ต้องอดใจรอฟังสักครู่นะคะช่วงนี้พักแป๊บหนึ่งค่ะ
พระธรรมนำให้สว่างไสวัยในดวงจิต มองไปแล้วใจก็คิดว่าทุกทิศมีแต่เรื่องปลง ทุกคนเกิดแก่เจ็บตาย ที่วายจะต้องเสื่อมลง ตัดโลภโกรธหลงตั้งจิตจำนงให้อภัยเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี ทำจิตให้ว่างเมื่อใดความสุขยิ่งใหญ่จะบังเกิดมี ทำจิตให้ว่างเมื่อใดความสุขยิ่งใหญ่จะบังเกิดมี พระธรรมนำให้สว่างไสว ในดวงจิต มองไปแล้วใจก็คิดว่าทุกทิศมีแต่เรื่องตรง ทุกคนเกิดแก่เจ็บตายมิวายจะต้องเสื่อมลง ตัดโลภโกรธหลงตั้งจิตจำนงให้อภัยเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี ทำจิตให้ว่างเมื่อใดความสุขยิ่งใหญ่จะบังเกิดมี ทำจิตให้ว่างเมื่อใดความสุขยิ่งใหญ่จะบังเกิดมี
ค่ะฟังต่อนะคะ ค่ะหลังจากที่พระอุปัชฌาย์นะคะได้บอกกับพระภิกษุรูปนี้นะคะว่า ให้พระท่านลองกลับไปดูถึงความเปลี่ยนแปลงของสองผัวเมียนี้นะคะ และเหตุการณ์นั้นก็ได้ผ่านไปแล้วถึง2 ปี หลังจากนั้น2 ปีต่อมา อาตมาก็ได้ธุดงค์ไปเส้นทางอื่น เมื่ออาตมาออกธุดงค์อีกครั้ง จึงได้พยายามเดินทางไปนมัสการพระศรีมหาโพธิ์ เพื่อที่จะได้ผ่านไปยังบ้านของนางพวง กับนายแดน โดยได้อาศัยเข้าทางแยกที่นายแดนนำทางออกมา จนในที่สุด อาตมาก็มาถึงกระท่อมกลางป่า เมื่อมาถึง ก็ร้องเรียกโยมทั้งสอง แต่ผู้ที่ออกมา กลับเป็นผู้อื่น เจ้าของบ้านหน้าแปลกใหม่นั้น ก็ได้ร้องถามอาตมาว่า ท่านเป็นญาติกับนางพวงและนายแดนหรือครับ สองคนนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ย้ายไปอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์และก่อนไปก็ยังได้บอกว่า หากมีพระธุดงค์มาถามหา ให้บอกว่า ขอให้ไปพบที่ร้านขายของป่า ยาแผนโบราณมหาน้อม ไปถามเขารู้จักกันทั้งนั้นแหละท่าน อาตมาก็เดินทางไป โยมพวงเห็นอาตมาก็จำได้ จึงได้ลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินมาทรุดตัวลงนั่งพนมมือไหว้ ส่วนโยมแดนได้เหลือบมาเห็นแล้วก็ร้องทัก ท่านตามมาจนพบ กระผมคิดถึงท่านแต่ไม่รู้ว่าจะติดต่อได้อย่างไรดี เนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันว่าท่านคงจะธุดงค์แล้วผ่านไปแวะเยี่ยมพวกผม จึงได้สั่งตาผันกับยายพุ่มเอาไว้ แล้วเป็นอย่างไรโยมจึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะ โยมพวงก็จึงได้เล่าเรื่องให้ฟังว่า หลังจากที่เขาได้ถวายภัตตาหารแก่อาตมาแล้ว ก็ได้นำของป่ากับสมุนไพร ไปส่งให้กับร้านมหาน้อม ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์ มหาน้อมเป็นลูกค้าเก่าแก่กัน เป็นคนโสด ไม่มีลูกมีหลาน มหาน้อมชอบพี่แดน เพราะว่าพี่แดนค้าขาย ตรงไปตรงมา ของที่หามาได้ ก็มีคุณภาพราคาพอสมควร เจ้าอื่นขาดคุณสมบัติในข้อนี้ มหาน้อมได้ปรารภกับพี่แดนว่า อายุของแกก็มากขึ้น เรี่ยวแรงก็ถดถอย เสียดายวิชาและก็ร้าน ถ้าหากตายไป คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะเดือดร้อน มีผู้มาขอสืบทอดวิชาหลายคน แต่ดูแล้วไม่มีคุณสมบัติ หากได้พี่แดนก็จะสอนให้ เพราะเห็นว่าพี่แดนเป็นคนดี และก็จะขอฝากศพ และก็ร้านไว้ให้เป็นภาระด้วย พอมหาน้อมตาย พี่แดนก็เป็นคนทำศพให้เจ้าค่ะ มหาน้อมได้สอนวิชาแพทย์แผนโบราณให้จนหมดไส้หมดพุง พี่แดนกับโยมก็เลยย้ายมาอยู่ที่ร้านของมหาน้อม พ่อแม่ของเราก็ตายไปหมดแล้ว เราก็เลยได้อัฐิมหาน้อมมาบูชารวมกับของพ่อแม่ ร้านก็เจริญรุ่งเรืองดีมาก และอาจจะเป็นเพราะว่าเราได้ทำบุญกับท่าน ที่ไม่ได้ฉันภัตตาหารใกล้จะมรณภาพ ก็อาจจะเป็นได้นะเจ้าคะ โยมพวงกล่าวทิ้งท้าย หลังจากที่อาตมากลับจากธุดงค์แล้ว ก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้พระอุปัชฌาย์ฟัง ท่านก็ได้บอกว่า นั่นไง ฉันว่าแล้ว ว่าโยมทั้งสองคนนั่น ได้ประกอบมหาทาน คือยอมหิวเพื่อต่อชีวิตพระธุดงค์ โดยมีจิตศรัทธาตั้งมั่น เขาจึงได้รับผลตอบแทน ทันตาเห็น อาตมา ได้นำเรื่องราวทั้งหมดนี้ของโยมพวงแล้วก็โยมแดน มาถ่ายทอดเอาไว้ เพื่อที่จะยืนยันว่า มหาทานนั้น ไม่ว่าการเวลาจะผ่านมา ถึงกว่า 2,500 กว่าปีมาแล้ว ก็ยังส่งผลดีเสมอ มันไม่ได้เลือนหายไปไหนเลย ค่ะจบแล้วนะคะเรื่องราวของโยมพวงแล้วก็โยมแดนสองสามีภรรยา ผู้มีจิตใจตั้งมั่นแล้วก็ศรัทธาในผลของมหาสังฆทานนั่นเองนะคะ ค่ะน้องๆเห็นไหมคะว่าบุญกุศลนะคะ ถ้าเกิดเราทำสิ่งนั้นด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะแล้วก็มีศรัทธาตั้งมั่น ขอยืนยันแล้วก็การันตีได้เลยนะคะว่า บุญกุศลนั้น จะต้องย้อนกลับมาหาน้องๆอย่างแน่นอน สิ่งนั้นนะคะย่อมตรงกันข้าม กับผลกรรมนะคะ น้องๆก็ต้องคิดด้วยนะคะว่าผลกรรมที่น้องๆได้ทำโดยความตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ตาม มันก็จะสนองกลับคืนมาหาน้องๆเช่นกันเพราะฉะนั้น เราทุกคนนะคะ ที่เกิดมาบนโลกนี้แล้ว สามารถที่จะเลือกได้นะคะว่า